รินา ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ไงวางก่อนเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ฤกษ์งามยามดี เสาชัยศรี สวัสดี สิทธิลาภู นะโมพุทธายะ ทุติยัมปี อิติปิโสภะคะวา ฤกษ์งามยามดี เสาชัยศรี สวัสดี สิทธิลาภู นะโมพุทธายะ ตาติยัมปี อิติปิโสภะคะวา ฤกษ์งามยามดี เสาชัยศรี สวัสดี สิทธิลาภู นะโมพุทธายะ พุทธังอายุวัจนังเตสิวิตังยาวนิพนังสรนังคัจฉามิธัมมังอายุวัจนังเตสิวิตังยาวนิพนังสรนังคัจฉามิสังฆังอายุวัจนัง เตชีวิตังยาวนิพนังสรนังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธัง อายุวัจจนังเตชีวิตังยาวนิพนังสรนังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมัง อายุวัจจนังเตชีวิตังยาวนิพนังสรนังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆัง อายุวัจจนังเตชีวิตังยาวนิพนังสรนังคัจฉามิตาติยัมปีพุทธัง อายุวัจจนังเตชีวิตังยาวนิพนังสรนังคัจฉามิตาติยัมปีธัมมังอายุวัจจนังเตชีวิตังยาวนิพนังสรนังคัจฉามิตาติยัมปีสังฆัง อายุวัจจนังเตชีวิตังยาวนิพนังสรนังคัจฉามิยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะขโห ทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนาวินาสมินตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะขโห ทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนาวินาสมินตุยันทุนนิมิตัง อวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะขโห ทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนาวินาสมินตุ สา กลางคำไหวญาตินามนพลาจาเหินหินขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขอยู่เย็นปานามสา ทางของไหวญาตินามนพลาจาเหินหินขอให้พ่อแม่พี่น้องมีเดโชแข็งภาพมันทั้ง คายสา ทางคำไหวญาตินามนพลาจาเหินหินขอให้พ่อแม่พี่น้องมีเงินคำแสนล้านวาดขันนานานับหมื่นคือเจ้ากองโลนจา เสียเสียมือนี้แม่นมือดี มือดิเทียมุตตันโศกวันเขาโลกขึ้นชมวันภาพปอลมกูกูสันโทธนา ลงมาเกิดลงมาเปิดโลกา พระสัทธาผู้ก่อตั้งแต่นออรหันมาร่วมกันอยู่ในโลกจึงเป็นโชคปัตตภี ท่านเศรษฐีปลูกเขาเอาใส่เหล้าเต็มทางยังมีนางนอนาถผู้ฉลาดเมียงคน ชื่อว่าสาวนามนคิ้วกองชิงกลมกองนางแมนเป็นลูกแทนลงมาก่อนมาอยู่บอนพาลานาสีเป็นนาลีพุทธาตอยู่ปราสาทสามหลังไผได้ฟังสมซื่นดีล้นลื่นคนทั้งหลาย ปานเดียนง่ายผิวพองคิ้วกะกองหามงอนตาอ่อนซ้อนมวยลาดผิวพันขาดเครื่องไพบุญ คนมีบุญมาสู่มีน้ำอยู่ว่าผู้โสบข้อข้างจบคิ้วก้องแขนขาคองปานมาเท สาวเศรษฐีหยาดย้อยคิดค่อยๆด้วยอยู่ในใจ ไผที่ไปเอาเขาพาพ่อเจ้าโกธาตามไปหาบ่พอจึงได้ให้น้อยรอนาลี ไปขอพรจากพาดฤาษีอยู่ในถ้ำจังลูกกามในผา จังได้มาเมล็ดเขาคนจังได้เว้าต่อกันมา มีปัญญาพาจาปัญญาลำเลิศคนจังได้เกิดมาหลาย คนบ่ตายเพราะมีเขาจึงได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้พระบุญสู้ถวายบาท จังฉลาดคนเฮานางเขาเจ้าเขาเหนียวเจ้าอย่าเลี้ยวไปทางอื่นเจ้าอย่าตื่นไปใสเจ้าอย่าไปจากเรา เจ้าอย่าว่าคนมายีเจ้าอย่าว่าคนมาสีมาตำมาเหยียบเจ้าอย่าเปรียบเป็นดินดอนคนอ่อนซ้อนบ่อึดอยากคนเหลียหลากในโลกาเชิญเจ้ามาอยู่ในเหล่ามาคนกินข้าวโภชนางแม่นมีผลพลากะบ่แล้วแม่นมีแก้วกะบ่เอา คนมาเศร้าสองซออ่อนซ้อนนอโภชนังกินอิหยังบ่ทอเจ้าบ่ทอเขาเขาเขา ใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าวเขาบอกก้าวกันมาเขาอยู่นาเอาใส่เหล้าเขาเอาเจ้ามานอนเฮียนเป็นปีเดือนได้เลี้ยงลูกเอาเขาปลูกหอดเขาปัดลานเป็นเขาสารอยู่ในตาเอามาหนึ่งหวดไล่สอง หอมห้องห้องหืนเฮาเขาเอาเจ้าเลี้ยงพระเถรา เอาเจ้ามาทำบุญตักบาตรบ่ได้ขาดพระตถาคตา มีปัญญาคนได้กินข้าว คนของเจ้าเหนือแผ่นสุธาเหนือทาลาสมุทรแม่น้ำคนทุกกรรมจึงแข็งแรงคนมีแห้งกินเขาท่านบอกของอยู่นอกบ่แม่นของเฮาเขาเก่าให้หูหมาเป็ดไก่เขาเอาใส่ห้ำแจบห้อยเด่น ตามมีตามเกิดแสนประเสริฐว่าสิ่งทั้งปวงยามเป็นห่วงเขาเจ็บเขาเจียวยามเจ้าเหี่ยวเป็นเพียง ใบเหลืองเอามาเถียงมัดไว้บ่ได้แจกบ่ได้แตกไปใส่มาใส่ ความตั้งใจมุ่งเฟียงเถียงหลังใหญ่มุ่งเฟียงเป็นหนา อยู่เถียงหน้าอาศัยบ่ขาดบ่ประมาทคุณโภชนางเอามาวางใส่เราเต็มอ่างจังได้นั่งว่าหมู่มาหมุนมา ว่ามาเยอะกวนเนย
เอ้ยคนเอ้ย
ขวัญเจ้านอนอยู่ทงน้ำเขียดจะนาขวัญบ่มาไปน้ำเขียดหมอ ยาเอา น้ำน้ำหมูปู่ทำว่า